สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับอยู่ผม12timeอีกแล้วนะครับเข้าสู่ Minecraft Pokemon นะครับซึ่ง EP นี้ผมกะว่าจะให้เป็น EP สุดท้ายนะครับเพราะว่า part หน้านะฮะเราจะไปเล่น Cobbleverse กันแทนนะครับแล้วมันก็มี mod ตัวเอาชีวิตรอดไรเดอร์ที่เป็นภารกิจมาให้เราเล่นด้วยนะครับเนื่องจากว่าจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกเลยว่าโปเกมอนอันนี้นะครับสร้างขึ้นมาด้วยอีโก้ของผมแล้วก็กะว่าให้มันเป็น part ที่เอาไว้บ่นชีวิตประจำวันนะครับก็คือเหมือนเอาไว้พูดแทนชีวิตประจำวันว่าชีวิตประจำวันเป็นยังไงนะครับซึ่งต่อจากนี้นะครับเราจะเริ่มมีเป็น live stream แทนแล้วนะครับที่เอาไว้เล่าเรื่องชีวิตประจำวันนะครับเพราะฉะนั้นโปเกมอนนี้ก็เลยอาจจะแบบ 1 คือผมต้องอธิบายกันว่า mod เนี่ยเป็นตัวของเวอร์ชัน1.21.1 นะครับซึ่ง mod มันกากนะครับคือหลาย ๆ อย่างมัน bug ไอ้นู่นก็ bug ไอ้นี่ก็ bug ไอ้นั่นก็ bug นะครับคือถ้าเกิดเล่นเนี่ยให้ไปเล่น 16.5 ดีสุดครับเวอร์ชันนี้คือกระจอกมากนะครับพูดตรงๆนะฮะว่าเวอร์ชันนี้คือแบบกระจอกอะป่องแปงนะครับคือป่องแปงเลยฮะเอาจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดเป็นผมนะผมแนะนำครับว่าถ้าเกิดคุณอยากเล่นโปเกมอนเนี่ยเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ผมบอกเลยว่าอย่าไปหาเล่นครับมันง่าวครับ เนี่ยผมรู้สึกว่า มันแบบมันทำยังไม่สมบูรณ์ขนาดนั้นนะครับก็เลยแบบถ้าเป็นผมผมก็ไม่เล่นนะครับประมาณนั้นนะครับผมโอเคฮะซึ่งในวันนี้นะครับเราจะทำการไป ตามล่าหาโปเกมอนตัวสุดท้ายของเรานะครับก็คืออาเซอุสนะครับส่วนเทพตัวที่เหลือแล้วครับปล่อยไปนะครับก็กะว่าจะไปเล่นไอตัว Cobbleverse นะครับผมหวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจกันเพราะว่าผมรู้สึกว่าไอโปเกมอนอันเนี้ยพิกซมอนอันเนี้ยผมอะทำมาด้วยความแบบ มันคือการบ่นมันคือการสร้างออกมาไว้เพื่อบ่นนะครับแต่ตอนนี้น่าจะไม่มีเรื่องให้บ่นแล้วคุณงงปะมันดูแบบคำพูดมันดูแปลกๆเนาะนะฮะจริงๆก็เป็นเรื่องให้บ่นเรื่อยๆแหละครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะ ต้องการที่จะบ่นอะไรขนาดนั้นในช่วงนี้นะครับเพราะว่ามัน กลางๆแล้วกันนะช่วงนี้มันกลางๆนะครับ นะครับก็ล่าสุดนะครับผมก็แค่แบบว่าตัดสินใจได้แล้วว่าโอเคเราก็อาจจะได้มานั่งทำ YouTube เต็มตัวนะครับอาจจะไม่ได้เต็มตัวขนาดนั้นนะอาจจะเป็น feel แบบว่าไปไอ้ชี้ที่ท้าสู้ผมทำไมวะนะครับไม่สู้เว้ยคือเราก็ไม่ได้กะว่าจะทำ YouTube เต็มตัวครับก็อาจจะพัฒนาเกมเดี๋ยวนี้ก็จะเร็วๆนี้ก็จะมีเกมที่ผมแบบว่าอยากลองพัฒนาและปล่อยให้ทุกคนมาลองโหลดเล่นดูนะครับอยากให้ทุกคนลองเล่นดูนะครับ เร็วๆนี้ก็จะมีเกมที่ผมอาจจะสร้างมาเพื่อเอาไว้ปล่อยนะครับเพราะว่ายังไงตอนนี้ความฝันผมรู้แล้วว่าความฝันผมเป็นอะไรความฝันผมตอนนี้คืออยากเป็น game dev อ่ะเอาจริงๆก็คืออยากเป็นพวก game dev แล้วนะครับเพราะผมรู้สึกว่าผมโอเคกับสายแนว developer มากกว่าการที่ผมจะไปสายแนวตัดต่อคือล่าสุดผมไปตัดต่อให้เพื่อนผมคนหนึ่งครับตอนนั้นเขารับคนตัดต่อใช่ไหมก็คือเพื่อนผมเนี่ยก็คือสนิทกันมานานนะรู้จักกันระดับหนึ่งครับก็เลยแบบว่าโอเคก็ตอนนั้นและไอ้นี่คือมันยัง bug ไม่หายเลยคือมันก็เปิดรับคนตัดต่อใช่ไหมครับผมก็เลยแบบโอเค ผมขอลองไปตัดได้ไหมอะไรเงี้ยเพื่อนผมก็แบบว่าโอเคครับได้ครับให้ผมไปลองตัดผมไปลองตัดใช่ป่ะผมตัดไปผมใช้เวลาตัดอะคลิปหนึ่งอะผมใช้เวลาตัดไปประมาณสัก หลายชั่วโมงอยู่นะครับเกือบเต็มวันนะฮะคือทั้งดูคลิปทั้งตรวจคลิปทั้งอะไรเงี้ยผมคิดว่ามัน perfect สำหรับผมแล้วนะครับคือในความคิดผมอะผมมองว่าคลิปที่ผมตัดเนี่ยผมอะ perfect แล้วใช่ไหม นะครับ perfect สำหรับผมก็คือแบบโอเคผมตัดแบบ perfect แน่นอนฮะคือในความคิดผมผมให้เพื่อนผมมาลอง recheck ดูคือแบบโอเคมัน perfect สำหรับผม นะครับ แต่กลับกันนะไอ้คำว่า perfect สำหรับผมอะ มันไม่ได้แปลว่า perfect สำหรับเพื่อนครับงงปะคือ มันอยู่ที่ตัวช่องนะครับอย่างเช่นแบบว่าช่องผมอย่างเงี้ยผมก็จะตัดแบบผมโอเคเดี๋ยวผมขอหาตอนนี้ผมกำลังมาตามหาตัวบอลที่เอาไปซื้ออยู่นะแบบช่องผมหรือช่องอะไรแนวเนี้ยแนวแบบ Minecraft Roblox เนี่ยก็ต้องตัดเป็นตามแนวนั้นแต่ช่องเพื่อนผมมันเป็นช่องเกมแบบเกมอื่นนะครับก็เลยลองไปตัดให้ดูสรุปก็คือไม่ถูกใจฮะ แก้ไปแล้วหลายรอบมากก็ไม่ถูกใจครับก็เลยแบบว่าโอเค ความฝันผมที่จะเป็นคนตัดต่อผมก็เลยลบทิ้งไปฮะเพราะว่า เฮ้ยอันนี้มีโอ้โหมีบอลไม่มีบอลไม่มีเฮ้ยบอลขายเลยเหรอไอ้ที่บ้านไหนมันมีบอลขายบ้างวะ คือความฝันของผมที่แบบว่าอยากจะ เป็นคนตัดต่อก็เลยผมก็เลยลบความฝันนั้นทิ้งไปเพราะว่า เนี่ยผมไม่เคยจ้างคนตัดต่อใช่ไหมแต่ว่าตัวผมเนี่ยเวลาจ้างคนตัดต่อเนี่ยจะมีอย่างหนึ่งเลยที่ผมรู้สึกว่าผมเป็นคน open ครับผมพูดตรงๆว่าผมเป็นคน open แล้วมึงนะผมขอไปหายิมเลยที่มันแบบที่มันมีโปเกบอลขายเยอะได้ปะคือแถวนี้ผมรู้สึกโปเกบอลแม่งขายน้อยมากเลยเว้ยนะครับผมเป็นคนที่ตัดต่อแบบ open ครับคือผมแล้วแต่คนตัดนะครับคือคลิปผมอะมันเลยแบบว่าคุณภาพบางทีมันดูแบบมันไม่ได้ถูกนับคุณภาพเอาไว้เพราะว่าผมอะมองว่าโอเค คือผมไม่ได้จ่ายเยอะถึงขั้นแบบว่าคลิปละ 1,500 2,000 นะครับก็เลยแบบผมเลย feel แบบ open อยากตัดเท่าไหร่ก็ตัดอยากตัดแบบนี้ก็ตัดอยากตัดแบบไหนก็เต็มที่เลยนะครับประมาณนั้นคือผมเป็นคนอย่างที่ผมบอกผม open ได้กับคนตัดมากนะครับแบบคนตัดต่อคลิปผมก็จะคือแบบ ก็อยากได้สไตล์ไหนก็คุยกันได้ครับ ผมก็จะโอเคเต็มที่ฮะสไตล์นั้นแต่อาจจะแบบมีแก้เล็กน้อยให้มันเข้ากับตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะคือแบบเต็มที่ฮะ แล้วพอผมไปลองตัดให้แม่งไอ้เหี้ยคือผมหานั่นไม่เจอเลยครับทุกคนผมหาไอ้ที่มันเป็นนั่นไม่เจอผมไปอาร์เซอุสก่อนแล้วกันนะเอาแผ่นสุดท้ายไปลงกัน คือผมก็เลยแบบว่าไปลองตัดให้กับตัวเพื่อนผมดูที่ผมบอกไปนะฮะก็คือแบบผมรู้สึกได้เลยว่าผมอะมีอีโก้ของผมเว้ย ผมมีอีโก้ของผมที่ว่าผมอะจะไม่เปลี่ยนสไตล์ของผมอะคุณงงปะคือการตัดต่อเนี่ยมันจะมีสไตล์หรือว่าลายเส้นของการตัดของแต่ละช่องที่แตกต่างกันครับอย่างเช่นแบบว่าช่องนึงใส่เอฟเฟกต์เยอะช่องนึงใส่เอฟเฟกต์น้อยช่องนึงไม่เอาอะไรเลยช่องนึงไม่ใส่เลยเลย นะครับซึ่งผมรู้สึกว่าผมไม่ใช่แนวนั้นอะโอเคฮะมา อาร์เซอุสผมมา โอเคครับตอนนี้ผมขอมาเอาคุยอาร์เซอุสก่อนนะครับผม ซึ่งรู้สึกว่าตัวผมเนี่ยมันไม่ใช่แนวอะไรแนวประมาณนั้นนะครับ นี่รอยลูกนี่มันม้วนเข้า เพลทก่อนแล้วกันครับนั่นแหละฮะผมแบบมีความคิดของตัวเองมากจนเกินไปครับแล้วก็ไม่ได้มีอีโก้ที่จะลด อย่างนั้นอะเพื่อไปให้มันรู้สึกสนุกอะคือแบบคือมันสนุกสำหรับผมอะคุณเข้าใจป่ะเออมันก็สนุกสำหรับผม ประมาณนั้นแหละครับผมก็เลยแบบว่าโอเคงั้นผมไม่ตัดแล้วนะครับผมก็เลยไม่สามารถที่ จะกลับมาตัดคลิปได้นะฮะในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับผมขออนุญาตนะฮะหาอะไรอันนี้ไหมเขา boost เอาแต่ boost the power holding punch move โอเคฮะเอาไอ้ punch move นี่ เอานี่แล้วกันนะผมจะใส่นี่แทนผมจะใส่แทนในท่านี้นะครับแบงค์ TR นี่ดูโง่ไม่รู้นะครับ มาไปหาอาร์เซอุสกันครับวิหารของอาร์เซอุสมันคือนี่นี่หว่าแต่ว่าเราต้องไปวิหารนั่นนี่หว่าวิหารอะไรวะวิหาร IAW ว่าเทพอันนี้นี่แหละ น่าจะใช้ซ้ำได้วะถ้าผมจำไม่ผิดไม่ใช่ Timescape Off ครับเอาไม่ใช่เหรอแล้วนี่ตัวอะไรมันเนี่ยมันตัวใหญ่ยังอะ What's that man มันคือตัวอะไรครับ มันคือตัวอะไรครับ เดี๋ยวทำไมตัวใหญ่จังวะเฮ้ยมันตัวใหญ่จังอะหนุ่มเอาอ๋อผมกดคลิกขวาใช้ขุยได้เลยเหรอผมกดคลิกขวาใช้ขุยแล้วอะขุยมันหายไปแล้วทุกคนขุยกูอยู่ไหนเนี่ย เอ้าทำไมขุยเอ้าอ๋อมันให้ผมสู้เลยป่ะโอเคดีครับ ดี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 จะได้สู้เลยฮะ Air Slash ก่อนเลยครับอันดับแรกอุ้ยหลบได้อุ้ยเป็น Cosmic Power ครับเพิ่มพลังป้องกันนะ ต้องงี้ดิวะเพิ่มพลังป้องกันมาหน่อย ทึบ Air Slash ไปติดคีย์ครับมีท่าอะไร punishment ครับนี่ท่า punishment ท่านี้แรงมากครับผมบอกเลยนะฮะ แต่สำหรับผมแล้วผมมองว่าอาเซอุสไม่ใช่ตัวที่เก่งขนาดนั้นนะครับคือถ้ามันไม่มีแผ่นอ่ะคุณเข้าใจปะคือมันเก่งอาเซอุสมันเก่งได้เพราะแผ่นสำหรับผมนะผมมองว่าที่มันเก่งเนี่ยแผ่นมันเลยทั้งนั้นนะครับ คือถ้าไม่มีแผ่นก็ถือว่าเป็นตัวธรรมดาตัวหนึ่งสำหรับผมนะครับนี่ Air Slash มันก็เลยแบบผมเลยมองว่ามันเฉยๆอะสำหรับอาเซอุสนะครับ คือใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้เก่งก็ดีไม่เก่งก็ดีนะครับเพราะว่า ผมไม่กะจะเล่นมันนะครับ ในโปเกมอนปกติผมคงไม่ได้กะจะเล่นอาเซอุสนะครับผมรู้ว่า stat มันเยอะเว้ยแต่แบบ ก็ไม่ได้กะจะเล่น <laughs> นะครับประมาณนั้นนะฮะ โอเคลองเอาอะไรวะเนี่ย Ultra Ball Ultra Ball ยัดเลยกันฮะ ไป Ultra Ball ครับยัดเลยทีนึงนะครับผมว่าน่าจะติดอยู่ชวาบเป็นไงมา เข้านี่มาลูกเอ้าหลุดฮะหูยเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวฮะเอาอะไรดีไอออนแวเรียนฮะเอามาทำให้หลับครับไหนเทพก็หลับได้วะประเด็นอะนะหลับไปหนุ่ม นี่ฮะเป็นเทพก็หลับได้เป็นเทพก็หลับได้ และคือไม่มี Heavy Ball ประเด็นอะนะครับโคตรเศร้าอะ มาเทพโดน Ultra Ball จับอะมันทุเรศแค่ไหนคิดดูแกลองคิดด้วยแกเป็นเทพโดน Ultra Ball จับอะนะครับมันจบแค่นั้นแหละ3 4เรียบร้อยเอาติดเลยเหรอโอเคฮะเป็นเทพที่โดน Ultra Ball จับนะครับก็ถือว่าใช้ได้ฮะเป็นเทพอะไรก็ไม่รู้นะครับโดน Ultra Ball จับ อันนี้ก็ นี่แล้วกันนะนี่แล้วกันนี่แล้วกัน Max Lightning ครับห่างกัน10แต่ไม่เป็นไรฮะมาเรียบร้อยทีเดียวฮะดับเลยครับได้อุ้ยได้ Alpha Shard มาครับ <laughs> คือผมจะเลิกเล่นอยู่แล้วให้มาทำไมเนี่ยครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปเจอกันที่คอมโบมอนแล้วเอ้ยไปเจอที่คอมโบมอนกันแล้วกันนะฮะนี่มีตอนนี้มี shard ทั้งอัลฟาทั้งอันนี้เลยครับเอามานะครับอย่างที่ผมบอกเลยว่าตัว mod เนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์ขนาดนั้นนะครับ นั่นแหละก็เลยแบบว่าตอนนี้ก็เลยแบบโอเคผมกะว่าผมจะสร้างเกมแล้วก็สร้าง map แบบนึงขึ้นมาที่แบบว่าให้ทุกคนเล่นกันนะครับในเร็วๆนี้นะครับซึ่งก็จะอยากให้ทุกคนได้ลองเล่นแบบที่ผมอยากให้เล่นกันนะ มันนี่ได้อาร์เซอุสมาแล้วครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ เฉยๆสำหรับผมนะครับเฉยๆเฉยๆสำหรับผมแล้วกันนะฮะคืออยากได้คาบิกอนอะแต่มันไม่มีคาบิกอนให้ผมอะ วันนี้ผมยังไม่ได้ไปหน้าประจำวันเลยยังไม่ได้ไป หาสนอแลกประจำวันเลยครับคือปกติประจำวันนี่เราต้องไปหา เนี่ยตัวนี้แต่ตัวนี้สวยจริงตัวนี้สวยจริงไอ้ Flame Charge เนี่ยตัวสวยจัดเลยนะครับตอนนี้เราก็จับ SL ได้แล้วนะครับผมก็ไป Ultra Space สักรอบนึงฮะ ไม่ได้มานานแล้วคิดถึงฮะคิดถึง Ultra Space ครับ <laughs> ไม่ได้เข้าเกมนี้เลยฮะคือแบบว่าไม่ได้เข้าตัว mod พิกซมอนเลยครับคือผมได้ไปลองนะใช่ไหมที่ผมบอกว่าผมได้ไปลองคอมโบมอนภาคใหม่มานะครับผมได้ไปลองคอมโบมอนมาไอตัวคอมโบมอนรีฟอร์นี่ผมก็รู้สึกแบบว่าพิกซมอนแม่งกากนะครับคือคุณอาจจะมองว่าผม นิสัยแย่นะฮะแต่ผม มันคือพอไปลองเขาบอกว่าแม่งกลับมาพิกซมอนไม่ได้จริงว่ะทุกคนมันคนละระดับกันเลยครับคือมันคนละระดับจริงๆนะแบบโอ้โหนั้นมันสนุกมากเลยเว้ยแต่อันนี้แม่งอะไรก็ไม่รู้นะครับคือมันบั๊กเยอะจนมันไม่สนุกอ่ะ อุ้ย Max Flare หายไป2ตัวเลยครับหายไป3ตัวจริงปะเนี่ยแม่งเหลือกบกูอยู่ตัวเดียวได้ไม่เป็นไรเป็นกบตัวเดียวกบตัวเดียวก็พอแล้วครับตัวอื่นไม่ต้องฟื้นมาหรอกนะตัวอื่นฟื้นมานี่มึงแค่กดฮิวให้กูพอแล้วโอ้โหคุณดูมันตบผมทีโคตรแรง เชี่ยอย่าฟื้นมาทำไมเนี่ยโอ้โหตัวปัญญาอ่อนโอ้โหมันฟื้นตัวปัญญาอ่อนมาเต็มหมดเลยครับคุณดูดินั่นระเบิดครับเรียบร้อยกบกู กบผมหายไปด้วยครับคุณดูดิมันมีแต่ตัวแบบว่าตัวอะไรไร้สาระโอ้แม่งเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ นะครับกูเอาทองดีทองแท้มาเล่นยังดูสนุกกว่าเลย โอ้ยเนี่ยไปเอาทองดีทองแท้มาเล่นดิไหมเนี่ยทองดีทองแท้ผมแม่งตัวโคตรเก่งนะครับในคอมบอลนี่หาโคตรยากอีทองดีทองแท้เนี่ยนะครับผมต้องตามหาแบบตามหาเหรียญนับพันล้านเหรียญนะฮะแต่พอมันอยู่ในพิกซมอนนี่คือแบบมันเกิดให้แบบใน Ultra Space เลยอ่ะโคตรดีอ่ะผมพูดเลยนะครับเฮ้ยตัวนี้ผมเจอตัวนี้ว่ะผมจำได้ว่าตัวนี้มันแปลงร่างเป็น Mega ได้ปะไอเดี๋ยวเนี่ยไอบักตัวเนี้ยนะครับ แต่เอาจริงๆก็คือไม่น่าได้ใช้นะฮะภาคนี้น่าจะไม่มีของ Legend ZA มานะครับอยากได้ซีกาเหมือนกันนะแต่แบบว่าซีกาเนี่ยผมไปหานั้นได้ไหม ไปหาในตัวคอมมอนน่าจะดีกว่านะครับโอเคเรามาอำลาที่นี่กันหน่อยแล้วกันนะฮะซึ่งวิธีการอำลานะครับผมเราก็จะทำการมาลองเช็คดูนะครับว่าแถบโปเกมอนแถบนี้มีตัวอะไรบ้างนะครับที่รู้สึกแบบว่าน่าจับนะฮะนี่เป็นไงวิธีการอำลาก็คือมานั่งดูก่อนด้วยนะครับว่าโปเกมอนแต่ละตัวเนี่ยมีตัวอะไรน่าจับบ้างนะครับสักเล็กน้อยนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะทำการไป ทำคลิปสอนโหลดสอนปรับอีกทีนึงนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าผมควรทำดีไหมทุกคนนะเพราะว่า มันไม่จวดอะบอทนี้ไม่จวดอะสำหรับผมอะ นะฮะเอานี่โอ้ยผีมังกรเอาเลคอซ่ามาเลคอซ่าครับกด max นี่เลย มาไม่ใช่เลคอซ่า Mega ครับแต่ผมเป็นเลคอซ่าไดแม็กนะครับมาเป็นไงเจอเลคอซ่าไดแม็กครับแถวนี้ไม่มีหรอกครับเมกง Mega อะไรไร้สาระกูไดแม็กอย่างเดียวไอ้น้องหูยมันใช้ท่าผีฮะโปเกมอนเราตายไปหลายตัวอยู่ครับเรียบร้อยเป็นไง โอ้ชิลครับ too easy ครับ baby เรียบร้อยครับจับติดฮะเรียบง่ายตัวนี้หินเหล็กอันนี้ถ้าเกิดมีท่า Earthquake นี่คือแบบโคตรจบอะแบบท่าแบบสั่งตายอะครับ Earthquake อะเฮ้ยตัวนั้นคุณว่าผมจับได้ไหมอันนี้ผมเจอ Ultra Beast อีกตัวหนึ่งแล้วครับจับได้เถอะนะขอร้องละนะครับไม่เคยขอเลยฮะขอให้จับตัวนี้ได้ได้ไหมนะครับอยากได้อะอันนี้จริงๆนะเนี่ยอยากได้ Ultra Beast อะนะครับอยากได้ Ultra Beast นะฮะอันนี้อะไร มา S-Burn ครับต้องใช้ S-Burn ฮะโอ้โหเหล็กบินอย่างนี้ S-Burn ชิวๆเลยครับมา Max Flare ครับขอสักที S-Burn Dynamax มา เตะทีนึงโคตรเจ็บโอ้มัน Tackle ครับโอ้โหปิ๊ปปี้กูปัญญาอ่อนเฮียกูดูดิครับปิ๊ปปี้นี่คือมาทำไมเนี่ยไร้สาระจัดนะฮะกูดูตัวอื่นมันตีตัวอื่นตีแบบเด็กน้อยมากนะครับมา Max Flare นี่โอ้โห S-Burn ผมเตะโคตรแรงครับมา Ultra Ball Abyss Ball เหมือนเดิมครับถ้าไม่ติดนี่ผมบอกเลยครับว่าผมแบบแม่งตายไอ้เหี้ยงุนงิดว่ะงุนงิดว่ะทุกคนงุนงิดว่ะคือผมจับไอ้นี่ประมาณ10 ล้านรอบเลยฮะไม่เคยติดเลยครับงงเกมเป็นไรวะเฮ้ยคือมันตลกกับผมเหรอครับคือเกมมันทำมาจากอะไรเนี่ยอันนี้เกมมันกวนผมนิดนึงแล้วนะอุ้ยมีนี่ด้วยครับเฮ้ย Mega ตัวนี้ไม่ด้วยเหรอวะอ่ะผมเอาเกโคงะมาสู้ฮะคือต้องบอกครับว่าเกโคงะมันไม่ค่อยจวดนะครับคือพอเป็นเกโคงะที่มันแบบคือกบเทพอ่ะมันจะมีความสามารถพิเศษของกบเทพก็ต่อเมื่อเราฆ่าคู่ต่อสู้ได้ครับแต่ถ้าเกิดคุณฆ่าคู่ต่อสู้ไม่ได้อ่ะมันก็ไม่ใช่กบเทพป่ะมันก็คือกบธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยแบบว่าอยู่ที่มุมมองคนแล้วกันฮะว่าคุณจะมองกบเทพมันเก่งหรือเปล่านะครับส่วนตัวผมมองว่าถ้าผม เหลี่ยมจนตบคู่ต่อสู้ได้อ่ะอุ้ยได้โอเมก้าฉามไหมอันนี้ครับถ้าผมเหลี่ยมตบคู่ต่อสู้ได้ใน turn แรกๆอ่ะจนให้มันกลายเป็นกบเทพได้มันก็เก่งนะแต่ถ้าเกิดผมตบไม่ได้นี่ดิมันเป็นวงเล็บครับถ้าเกิดผมไม่สามารถที่จะซัดคู่ต่อสู้ได้ครับมันก็จะกลายเป็นแค่กบโง่ๆธรรมดาตัวหนึ่งนะฮะมันเลยขึ้นอยู่กับตัวบุคคลแล้วกันนะว่าคุณจะมองว่ากบเทพมันเจ๋งหรือมันไม่เจ๋งนะเซ็งเลยครับเป็น ability ที่แบบถ้าตีกับพวกบอส monster เนี่ยดูไม่ค่อยคุ้มอะเพราะว่ามันไม่น่ามีตัวที่2แต่ถ้าเกิดเอาไปสู้ยิมนี่ผมบอกเลยว่าคุ้มจัดนะครับในตอนนี้ปัจจุบันที่ผมมองอ่ะผมมองว่าส่วนตัวนะส่วนอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับอย่าเพิ่งดราม่ากันนะฮะมองว่าคอปมอนอ่ะมันดีกว่าพิกซมอนไปแล้วนะครับมันดีกว่าเยอะเลยอ่ะนะครับโอ้ตัวนี้ถ้าเกิดมีน้ำแข็งมึงเอ้ยเฮ้ยมีน้ำแข็งตัวนึงหรือเปล่าผมลืมไปเอาน้ำแข็งมาดิน้ำแข็งผมครับหนึ่งน้ำแข็งเพียง one one and only ครับ one and only น้ำแข็งครับผมจำได้ผมมีตัวหนึ่งฮะที่เราปั้นเอาไว้อะใช่ปะไหนวะไม่ใช่นี่อยู่ไหนไอ้หนุ่มนี่ปะ81ครับมี Freeze Shock ฮะตัวนี้มานี่ one and only ครับ one and only พี่น้ำแข็งท่าน้ำแข็งของผมเองซัดทีเดียวน่าจะเจ็บจี๊ดนะพาน้ำแข็ง one and only ครับโดนคูณ4คือเจ็บจี๊ดเนื้อ hyper effect เลยครับไม่ใช่เอฟเฟกธรรมดาแต่เป็น hyper effect เลยนะครับรอบนี้นี่โอ้โห มาคิวเลมแบล็กไอ้น้องโอ้ดูมันตีดูมันตีโอ้มันตีตัวเพื่อนผมตายหมดเลยว่ะคุณดูดิฮารุชะเออไม่ตายวะเลยละหนึ่งโดนท่าสุดยอดน้ำแข็งไปเจ็บจี๊ดป่ะเจ็บแต่ไม่น่าเจ็บมากนะครับโอ้ฮารุชามันไปแล้วโอ้โหไปหมดทุกตัวเลยครับตอนนี้เนี่ยวอลบัฟเฟตเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวไร้สาระมากเลยอะเอามานั่นคนอื่นเนี่ยเอามาแบบเพื่อเอามาทำอะไรก็ไม่รู้นะครับโอ้ดากอนเทลโอ้โหแม็กแฟร์เจ็บเลยฮะโอ้โหผมน่าจะมีท่า Freeze Shock ครับโอ้โหคิวเลมผมต้องชาร์จว่ะท่านี้นะฮะคือตอนมันเป็นไดแม็กก็ไม่ต้องชาร์จแต่พอไม่เป็นไดแม็กก็ชาร์จยับเลยเชี่ยแม่ง ไม่คุ้มเลยครับคือเพื่อนกูที่มาเล่นด้วยแต่ละตัวมึงก็กระจอกอ่ะไอ้เหี้ย มันไม่เก่งอะครับตัวที่มาเล่นกับผมมันไม่เก่งอะครับคุณเข้าใจป่ะเกมนี้แหละครับ บางทีก็ไม่ได้เป็นอะไรตามที่เราหวังไว้ซะทั้งหมดนะครับประมาณนั้นนะครับมิวทูผมนี่เมื่อไหร่มันจะเป็น Mega ได้สักทีวะแล้วก็ถ้าไม่เป็น Mega ก็เอานี่ยัดไปยัดไดแม็กแม่ง <laughs> เป็นไงมิวทูไม่ต้อง Mega ก็ได้แล้วผมยัดไดแม็กเองอาจจะได้กลายเป็นมิวทูซูเปอร์ไดแม็กนะครับเอาไดแม็กเลเวลไปนี่เป็นไงยัดมิวทูอะมิวทู Mega คืออะไรไม่รู้จักครับที่นี่มีแต่มิวทูไดแม็กนะครับ ที่นี่มันมีแต่มิวทูไดแม็กน้องเข้าใจไหมไม่มีหรอกมิวทูเมก้ง Mega ครับไร้สาระบ้านเราเนี่ยใช้มิวทูไดแม็กครับมามอไซค์ลูกพ่อขับไปเลยลูกฮึบไปเลยมอไซค์ลูกพ่อ เฮ้ยนกเหล็กตัวนี้เก่งนะจริงๆนะครับส่วนตัวผมมองว่ามันก็เก่งใช้ได้นี่อันนี้มา ลองหน่อยแล้วกันครับโปเกมอนรถแข่งของเรานะฮะตบชาแมนเดอร์ได้หรือเปล่านะครับนี่แล้วกันนะเอา Max Lightning ไปกินแล้วกันสักรอบหนึ่งนี่ Max Lightning โคตรแรงอ่ะดูดิท่ามันแรงจัดเลยครับ Max Lightning อ่ะสักทีไปเรียบร้อยครับเอาอะไรมาเบาอะครับพี่น้องได้ TR 6 6ได้ Brave Bird โคตรเจ๋งอะชาแมนเดอร์นี่ผมมีแล้วครับไม่เอาครับมายัดไดแม็กหน่อยลูกเผื่อลูกจะเก่งขึ้นนะฮะนี่เป็นไงผมยัดไดแม็กรัวๆตอนนี้ผมเป็นนักล่าไดแม็กนะครับชีนกนี้ก็สู้ได้ว่าถ้าจำไม่ผิดไฟฟ้าน่าจะตบมันได้นะครับนี่ก็ตบเล่นๆเนาะตบแบบชิวๆตบขำๆนะครับตบขำๆ Max Lightning ไปสักทีขำๆครับขำๆเรียบร้อยครับโอ้โห หายเลยได้พวกนี้เยอะมากนะ Big Mushroom นี่มันไอเห็ดเนี่ยผมได้เห็ดเยอะจัดคือแบบไอ้เหี้ยแม่งอย่างกับกูเปิดฟาร์มเห็ดเอาจริงเด่นที่นี่ก็ไม่แย่นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะกับการมาตบเด่นที่นี่เหมือนแบบมันเป็นวันชิวๆเฮ้ยผมอยากลองว่ะเอาจริงนะผมอยากลองว่ะผมอยากรู้ว่ะว่ามันจะเป็นยังไงคุณเข้าใจปะคือแบบ คือรู้แหละ โอเคครับตัวนี้ จริงมันแพ้ไฟครับ มันพลังจิตด้วยฮะ เราสามารถเอาไอเอสเบิร์นมาตบได้นะครับเอสเบิร์นอยู่ไหนวะ เอสเบิร์นไอเอสเบิร์นเอสเบิร์นเอสเบิร์นกูอยู่ไหนเนี่ยเอสเบิร์นเอสเบิร์นผมเอาเอสเบิร์นไปทิ้งไว้ตรงไหนวะเอสเบิร์นอยู่ไหน search ดิซินเดอร์เอทนี่ไงเจอแล้วเอสเบิร์นเอสเบิร์นมาเอาเอสเบิร์นมา เออเอสเบิร์นมาโอ้โหแล้วตัวที่แม่งเล่นกับตัวที่ผมต้องเล่นด้วยครับปิ๊ปปี้เงี้ยทงเงปี้เงี้ยให้แม่มึงเล่นเฮ้ยไอ้เหี้ยคุณดูเกมมันทุเรศเลยปะแบบให้กูเจอไอ้แบบกูต้องแบกปิ๊ปปี้กูต้องแบกทงเงปี้อย่างเงี้ยโอ้โหคุณดูครับมึงมาทำไมเนี่ย เกมมันแบบอุบาทนะครับเอาจริงนะฮะมาเอสเบิร์นเตะเลยลูกพ่ออีกดอกหนึ่งโอ้โหเจ็บจี๊ดโอ้โหแม่งตายอีกแล้วตัวกูมันไร้ประโยชน์จริงเลยเตะแม่งดิถ้ากูเห็นไอ้พวกปิ๊ปปี้ที่ตายนะพ่อตายปิ๊ปปี้เนี่ยมึงเอาทีมปัญญาอ่อนมาเล่นกับกูเนี่ยไอ้ชิ้นตัวปัญญาอ่อน ดีเจริญเจริญนะทีเนี้ยเจริญเจริญนะ หมดว่ะท้อว่ะทุกคนผมอยากได้ตัวนี้อันนี้ผมพูดไว้ตรงนี้นะผมอยากได้นะอันนี้นะไอ้ดวงนักกล้ามนะผมขอได้ไหมขอเอาเงี้ยขอทีมผมไม่โง่มีสโนแลกไอ้เฮียนี่มาทำไมเนี่ยคอยคิงนะแม็กแอร์สตรีมครับนัดเดียวหน้าจอนะนี่เรียบร้อยครับทีเดียวดับฮะไหนเฮ้ยรอบนี้ผมไม่มี Beast Ball เลยครับ Beast Ball หายไปแล้วครับบอลโง่ๆเนี่ยบอลพังเนี่ยบอลเฮียได้ติด Beast Ball ไม่ติดขอบคุณนะผมใช้ Beast Ball มันเป็นล้านทีครับไม่ติดฮะในสุดตัวนี้คือผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในโปเกมอนที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมันมากส่วนตัวนี่ขอหอซอตอนะครับขอซอตอคือความเห็นส้นตึกนะฮะผมชอบตัวนี้มากครับอันเนี้ยมัสวอลเนี่ยเป็นโปเกมอนที่ผมมองว่าผมชอบมันนะผมแบบว่าคือแบบหลงไหลในพลังกล้ามของมันนะครับคุณดูดิแค่ดูมันอะแค่ดูกล้ามมันอะก็หลงไหลแล้วป่ะมันคือที่สุดนะครับตัวนี้นะฮะแถม Dynamax level ตันด้วยนะครับนี่แหละครับโปเกมอนสุดเจ๋งฮะมันแบบมันดูโง่ครับมันดูแบบเบ่งกล้ามอะคุณดูดิแบบแม่งแบบเบ่งกล้ามอื้อจืดแบบแม่งดูแบบมันดูตลกอะเอาจริงนะสำหรับผมอะผมก็ชอบมันว่ะมันเป็นตัวแบบในการ์ตูนอะมันตลกมากเลยอะมันแบบแม่งแข่งเบ่งกล้ามมาซาโตชิจะโดนจับอะตัวแบบ ตัวแบบติงตองอ่ะเออนะฮะแต่มันเก่งแต่มันเก่งผมชอบผมชอบเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าผมจะเล่นทีมเนี่ยผมจะต้องมีตัวนี้อยู่ในทีมแน่ๆครับตัวมันเจ๋งตัวมันเจ๋งผมรักมันอะแต่แค่อย่างเดียวฮะเสียแค่อย่างเดียวฮะโดนบินคูณ4อะโดนบินปุ๊บมันตายปั๊บอะโดนบินแบบโอ้ลาก่อนนะฮะข้อเสียมันก็แค่นี้แหละนะครับคุณว่าผมไปจับตัวนี้ได้ไหมคือตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ผมอยากได้นะครับมันคือแพนด้าครับแต่ ถามว่าเรามีตัวที่สามารถตีมันได้ไหมก็คือตัวนี้แหละครับไอตัวเนี่ยที่ผมเอาออกมาเนี่ยเอาไว้ตีแพนด้าโดยเฉพาะเลยครับคือกดปุ๊บ Max Star 4เนี่ยโคตรแรงครับผมพูดเลยแรงจัดนะครับเนี่ย Iron Variant เนี่ย Max Star 4คือมันน่าจะคูณ4ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดเพราะว่ามันเป็นต่อสู้แล้วก็เป็นมืดนะครับ Fairy ก็คือแบบ Fairy ตบมันตายอะนะครับสำหรับแพนโกโลนะฮะนี่ครับคาฟูเวอร์ชันทุนต่ำนะฮะ <laughs> คาฟูทุนต่ำนะฮะอันนี้สำหรับคนไหนที่อยากได้คาฟูนะครับก็อันนี้เราก็เจอคาฟูแล้วนะฮะแต่เป็นคาฟูทุนต่ำนิดหน่อยนะครับซึ่งสำหรับผมมันก็ คาฟูทุนต่ำนะครับผมมาโอ้โหมันตบโอ้มันตบโปเกมอนผมไปเกือบหมดเลยว่ะไอ้เหี้ยคาฟูทุนต่ำนี่แม่งทำโปเกมอนกูนะมา Max Star Fall อีกทีครับสุดท้ายแล้วน่าจะถึงเวลาตุยเรียบร้อยเรียบร้อยฮะไอ้คาฟูทุนต่ำไหมน้องมาจับครับติดครับเรียบร้อยโอเคถือว่าดีฮะอุ้ยผมได้นี่มาเยอะมากเลยเนี่ยไอ้แบบไอ้ธาตุอะไรอย่างเงี้ย ไอ้พวกธาตุเนี่ยผมได้โคตรเยอะครับซึ่งแบบก็ดีฮะก็ดีถือว่ามันก็ดีครับที่เราได้ธาตุพวกนี้มาเยอะดูแบบเจ๋งดิผมจับตัวนี้ไปอย่างนะถ้าผมจำไม่ผิดจะไม่จับนะครับซึ่งตัวนี้ผมชอบมากส่วนตัวผมชอบมากนะครับมากถึงมากที่สุดนะฮะเพียงแต่ว่ามันจะเป็นที่ต้องมีตัวโปเกมอนที่เอาไว้ชาร์จมันอะนะครับผมมองว่าจริงๆแล้วเราอาจจะต้องเอาพี่คนนั้นมานะครับพี่ซานะฮะพี่ซาเซียนคือตัวเนี้ยมันเป็นโปเกมอนของนั่นไงโปเกมอนของไอ ที่มันเป็นยิมอะนะครับของ waifu แห่งชาตินะครับสำหรับผมแล้วก็เลยนี่แล้วกันนะ Moonblast ครับสักทีมาผมจะเอาตัวนี้แหละสปิริตทอมนี่แหละนะครับโปเกมอน waifu แห่งชาติ Moonblast ทีนึงมาโลแตกสักทีครับสุดท้ายแล้วเรียบร้อยครับนานจับติดฮะขอตัวนี้เถอะนะครับสปิริตทอมคือแบบมันเป็นตัวแบบหนึ่งในตัวที่อยากได้ครับเอาจริงๆนะครับมันอยากได้ไม่ใช่เพราะอะไรหรอก <laughs> เพราะว่า waifu เล่นนะ แค่นั้นแหละที่อยากได้ ไปครับเราจะตามหาพวก den ต่อไปครับคือวันนี้ผมรู้สึกว่าตามหาโปเกมอนตาม den วันนี้มันรู้สึกแบบมันให้ของดีมาเยอะมากนะให้ตัวโปเกมอนที่แบบมันดูดีอ่ะบางทีเราก็ไม่ต้องคิดอะไรครับก็แค่ตามหาโปเกมอนใน den มันก็รู้สึกแบบมันก็ให้ตัวดีๆกับเรามานะครับแบบเอาไปดูเล่นเอาไปดูเล่นด้วยนะครับก็ให้ตัวโปเกมอนดีๆกับเรามาเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยแบบเวลาเราตามหาโปเกมอนใน den นะมันก็ให้ความฟินไปอีกรูปแบบหนึ่งนะเช่นแบบผมดูตัวข้างหน้าได้เฮียหนอนน้อยไม่เอาอะ ไม่เอาครับไม่อยากที่หนอนตัวนี้ ไม่ค่อยชอบหน้ามันเท่าไหร่นะครับไอ้เช่นตัว den นู้น den นู้นนะมันจะให้อะไรมาครับ den นั้น นี่ตอนนี้คือแบบไอ้พวกกาบงกาเบสเกิดเยอะมากคุณดูดิคือกาเบสเกิดเป็นล้านตัวครับแต่ผมไม่ได้จับไง ขี้เกียจจับจับก็ได้หากถ้าแกรอดจากท่านี้ไปได้แค่ได้จับแกไปเลย Spirit Break ถ้ารอดได้นะฮะเป็นวงเล็บนะครับซึ่งไม่รอดนะครับเฟโรโมซ่าอีกรอบไหมเอาหายไปต่อหน้าต่อตาคุยเจริญเจริญนะเจริญเจริญนะเจริญเจริญนะผมมันหายตัดหน้าผมอะ เฮียอุบาทจัดเลยทุกคนเกมในอุบาทขนาดนี้ โอ้ มันหายหน้าผมเลยทุกคนเมื่อกี้เห็นปะเครียดมากเลยเกมอะโอ้ my god ได้กลับมาเจอใหม่แล้วครับพี่น้องมาฮะมาเด้อแซ่บๆเด้อถ้าเรานี้มันหายไปอีกนะหายอันหน้าผมนะผมโกรธมากผมแบบผมโคตรโกรธนะครับผมโคตรโกรธนะครับไอออกไปออกไปออกไป ออกไปออกไปมา เดคอซ่ามา ผมอะเดคอซ่าแบบไม่ใช่เรควอซ่า Mega ครับอันนี้ meta ใหม่ฮะเรควอซ่าไดแม็กครับ meta ผมคิดเองฮะ นี่ตีก่อนได้เปรียบครับเรียบร้อยฮะมาดู1 2 3 4โอ้ติดว่ะดีมากครับต้องแบบนี้สิครับต้องแบบนี้สิครับต้องแบบนี้สิครับโอ้ยนี่ตันนะของเต็มกาเบียสตรงนี้ครับกาเบียสก็สู้ได้ฮะสู้ได้ฮะชิวๆครับกาเบียสไม่แย่ฮะมากาเบียสนี่แล้วกันนะเดี๋ยวหมาเขี้ยวดาบตีนะครับหมุนบาสใส่เลยฮะง่ายๆอุ้ย Quick Attack ใครตีวะอีวีตีโคตรแรงโอ้โหแซนทอมฮะท่านี้แรงอยู่โอ้โหเป็นขุดครับดิกซาเซนเราเกือบตายฮะหมุนบาสไป ลดนิดเดียวเรียบร้อยตายซาเซียนเราก็ตายครับไอ้นี่ก็ตายฮะ ท้อคือ Ultra Beast มันหายากมากอ่ะผมก็เลยแบบมันเดินเล่นนะเพราะว่าอยากหา Ultra Beast ครับอย่างน้อยก่อนที่เราจะเลิกเล่นนะครับเราก็อยากหาได้ Ultra Beast เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเอากลับไปแบบประดับบ้านหน่อยนิดนึงอะไรอย่างงี้นะฮะโอเคผมกลับมาบ้านแล้วนะครับก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะฮะนอกจากคำว่าขอบคุณนะครับที่นั่งดูซีรีส์นี้จนจบนะครับคือมันอาจจะเป็นการจบที่ไม่ได้ perfect เหมือนภาคก่อนๆนะครับ2024 นี้นะครับเนื่องจากว่าอย่างที่ผมบอกไปว่ามันก็มีหลายอย่างนะครับที่ทำให้รู้สึกว่า mod มันยังไม่จวดเท่าที่ควรนะฮะเดี๋ยว part หน้าจะมาสอนลง mod แล้วกันนะครับสำหรับตอนหน้านะฮะจะสอนว่า mod นี้มันลงยังไงปรับอะไรยังไงทุกอย่างนะครับแบบสอนจับมือทำตั้งแต่1จนถึง10นะครับให้เรียนรู้ว่าโปเกมอนอะไรพวกนี้มีระบบยังไงอะไรยังไงนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูมากนะครับก็ผมอาจจะจับเทพไม่ครบเป็นครั้งแรกเลยปกติจะจับเทพครบเทพไม่ครบนู่นไม่ครบนี่ไม่ครบอะไรไม่ครบเลยเพราะว่าที่ผมบอกว่ามัน mod มันมีปัญหาเยอะในภาคนี้นะครับโอเคเจอกันใหม่ภาคหน้านะครับวันนี้ไปแล้วครับ bye